ดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ อี พี นี้จะเป็นแต้มล่างสามสูตรนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรใหม่หนึ่งสูตรแล้วก็เป็นสูตรเก่าสองสูตรนะคะ สูตรเก่าคือสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วพิกุลลงไว้สามสูตรนะคะ แต่ว่าเข้ามาแค่สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ แต้มสี่นะคะ แล้วก็พิกุลก็ลงรายละเอียดแต้มมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นถ้าเด่นสองนะคะ ก็จะได้หนึ่ง สอง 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 แปด แล้วก็สอง ห้านะคะ ถ้าเด่นสี่นะคะ ก็จะเป็น สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หก แล้วก็สาม สี่นะคะ อันนี้เป็นแต้มรายละเอียดนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่พี่กุลยังไม่เคยลงนะคะ เข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะ สิบงวดไปปลายละ เกือบยี่สิบงวดแล้วนะคะเพื่อนๆ เข้ามายาวนานนะคะ เรามาดูสถิติกันนะคะ พี่กุลให้ดูสถิติห้างวดนะคะ แล้วก็คำนวณให้ดูอีกสองงวดเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูสถิติกันนะคะเพื่อนๆงวดแรกนะคะ คำนวณได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ออกห้า แปดนะคะ ห้า แปด แต้มสาม ก็เข้าสาม งวดต่อมาคำนวณได้แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกเจ็ด เจ็ดนะคะ รวมกันได้สี่ เข้าสี่ งวดต่อมาคำนวณได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ออกหก หนึ่งนะคะ รวมกันได้เจ็ด เข้าเจ็ดงวดต่อมานะคะ คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เพื่อนๆ ออกแปด เจ็ดนะคะ รวมกันได้ห้า เข้าห้านะคะ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ออกสาม เจ็ด รวมกันได้ศูนย์ เข้าศูนย์ ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายนะคะสูตรที่ใช้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ พิกุลเอามาให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักแสนนะคะ บวกกันสองครั้ง ใช้หลักพันนะคะ หนึ่งครั้ง ใช้หลักสิบบนนะคะ บวกกันสี่ครั้ง แล้วก็ใช้หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะคะ ใช้หลักสิบหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบไม่มีนะคะ มีหลักหน่วยนะคะหนึ่งครั้ง มีหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หน่วยหนึ่งครั้ง หน้าครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วยบวกกันสองครั้ง ท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ท้ายครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกสามคงที่นะคะ เราจะมารวมกันนะคะ สี่บวกสี่นะคะได้แปด แปดบวกห้าเป็นสาม สี่ สี่ สิบหกนะคะ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกด้วยห้านะคะ เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองกับสองเป็นสี่นะคะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะคะ แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆตัวแรกหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะ บวกสอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองนะคะ เป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหก ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ออกสอง สองนะคะ รวมกันได้สี่นะคะ เพื่อนๆ เข้าสี่ งวดต่อมานะคะ งวดต่อมา ก็คืองวดนี้นะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะ เพื่อนๆ พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะ เราก็ไม่รู้มันจะออกอะไรนะคะ เราก็ดูเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ หลักแสนนะคะ สองครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบบนนะคะ รวมกันสี่ครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่นะคะ เรามารวมกันนะคะเพื่อนๆ ตัวแรกนะคะ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะ แปดบวกหกเป็นสี่นะคะ สี่บวกสี่ ห้า ยี่สิบ ได้ศูนย์ สี่บวกศูนย์เป็นสี่นะคะ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม เก้าบวกเก้าเป็นแปด สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะคะ ตัวแรกได้ศูนย์นะคะเพื่อนๆ ศูนย์บวกสองนะคะ เป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้า สูตรที่หนึ่งของเรานะคะ ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะมาใส่ในใบนี้กันนะคะ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก กับ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เรามาต่อสูตรที่สองกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะเป็นสูตรเก่านะคะของงวดที่ผ่านมานะคะเข้ามาแล้ว สิบ งวดปลายๆนะคะ เกือบ ยี่สิบ งวดเลยนะคะเพื่อนๆเข้ามายาวนาน ทีนี้เรามาดูสถิติกันก่อนนะคะ งวดแรกนะคะคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หกนะคะออกห้า แปดนะคะรวมกันได้สาม เข้าสาม งวดต่อมาคำนวณได้สี่ ห้า หก แปด เก้าออกเจ็ด เจ็ดนะคะแต้มสี่ เข้าสี่ งวดต่อมาคำนวณได้หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่งนะคะคำหก หนึ่งเป็นเจ็ด เข้าเจ็ด งวดต่อมาคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้านะคะเพื่อนๆออกแปด เจ็ด แต้มห้า งวดต่อมานะคะ คำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ออกสาม เจ็ดแต้มศูนย์ ทีนี้เราก็จะมาคำนวณกันในสูตรที่สองนะคะเรามาดูกันในสองงวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ใช้นะคะใช้ ใช้หลักหมื่นนะคะหนึ่งครั้งหนึ่ง ใช้หลักหน่วยล่างนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะ ตัวแรกนะคะห้านะคะห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสามนะคะสามตัวแรกนะคะเพื่อนๆงวดนี้สูตรนี้นะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะคะออกสอง สองนะคะแต้มสี่ ทีนี้เราก็จะมาดูในงวดนี้กันนะคะว่าเราจะคำนวณได้เลขอะไรและเรามาลุ้นให้มันเดินต่อกันนะคะเพื่อนๆพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ หลักหมื่นนะคะหกนะคะ หลักหน่วยล่างหนึ่ง สองนะคะหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะหนึ่งแล้วก็บวกเก้าคงที่ ตัวแรกหกนะคะหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสองนะคะเพื่อนๆสองตัวแรก สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรที่สองของเรานะคะก็จะได้สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะคะ สอง สาม สี่ หก เจ็ด เรามาดูสูตรที่สองนะคะ ได้ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด กับ สอง สาม สี่ หก เจ็ด เรามาดูสูตรที่สามกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่สามก็เป็นสูตร ง่ายๆนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรเก่านะคะ เข้ามาแล้วมากกว่าสิบงวด ทั้งสามสูตร ที่พี่กุลนำมาให้ดูเป็นสูตรระยะยาวทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ เรามาดูแต้ม เรามาดูสถิติกันก่อนนะคะ งวดแรกคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก นะคะ ออก ห้า แปด แต้มสาม เข้าสาม งวดต่อมาคำนวณได้ สี่ ห้า หก แปด เก้า ออก เจ็ด เจ็ด แต้มสี่ เข้าแต้มสี่ งวดต่อมาคำนวณได้ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ออก หก หนึ่ง แต้มเจ็ด เข้าเจ็ด งวดต่อมาคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ออก แปด เจ็ด แต้มห้า งวดต่อมาคำนวณได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ออก สาม เจ็ด แต้มศูนย์นะคะ แต้มศูนย์ ทีนี้เราก็จะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็บวก บวกสี่คงที่นะคะ พี่กุดพิมพ์ผิดนะคะเพื่อนๆ บวกสี่นะคะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆ บวกสี่นะคะ บวกสี่ เอาล่ะ ทีนี้เรามาต่อกันนะคะ พี่กุลพิมพ์ผิดนะคะเพื่อนๆ เรามาต่อกันนะคะ ตัวแรกสี่นะคะ สี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะคะ เพื่อนๆเป็นเจ็ด เจ็ด สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ บวกสาม บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกสามเป็น ศูนย์ บวกสองเป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ เจ็ดศูนย์สองสามสี่นะคะ ออกสองสองนะคะ แต้มสี่ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อกันนะคะเพื่อนๆ หลักแสนนะคะสี่ หลักสิบกับหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็บวกสี่คงที่นะคะ ตัวแรกสี่นะคะสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะคะเพื่อนๆห้าตัวแรกนะคะบวกสามนะคะเป็นแปด บวกสองเป็นศูนย์บวกหนึ่งนะคะเป็นหนึ่งเป็นสอง สูตรที่สามของเรานะคะห้าแปดศูนย์ หนึ่งสองนะคะเรามาใส่ในใบเปรียบเทียบกันนะคะครบสามสูตรแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาใส่กันนะคะ สูตรที่สามนะคะสูตรที่สาม เจ็ดศูนย์สองสามสี่นะคะ เจ็ดศูนย์สองสามสี่กับห้าแปดศูนย์หนึ่งสอง ทีนี้เรามาดู งวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ ทั้งสามสูตรนะคะทั้งสามสูตรนะคะ ทั้งสามสูตร จะชนกัน ที่แต้มสี่นะคะแต้มสี่ เป็นแต้มเด่นนะคะ ชนกันสามสูตรที่สามอีกหนึ่งสูตรนะคะ แล้วก็ นอกนั้นชนกันสองสูตรนะคะชนกันสามสูตรที่สี่กับสามเข้าแต้มสี่นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันตัวไหนนะคะเพื่อนๆศูนย์นะคะมีแค่สองสูตรนะคะ สองมีสามสูตร มีสองนะคะสามสูตร สามมีสองสูตรสี่มีสองสูตรห้ามีสองสูตร ครบแล้วนะคะมีสองตัวเดียวนะคะเด่นสองนะคะเพื่อนๆเด่น ทีเนี้ย เราจะลองสำรองไว้ด้วยเป็นตัวรองนะคะ ตัวรองก็คือชนสองสูตรนะคะเพื่อนๆ ชนสองสูตรก็จะมี ศูนย์นะคะศูนย์ มีสาม มีสี่ มีห้า ครบแล้วนะคะ เด่นสองนะคะลองศูนย์ สาม สี่ ห้าทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดแต้มกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูลงรายละเอียดกันนะคะ อันแรกเลยนะคะแต้มสองนะคะแต้มศูนย์แต้มสามแต้มสี่แล้วก็แต้มห้านะคะเพื่อนๆเรามาดูแต้มกันนะคะ แต้มสองนะคะก็จะมีศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด แล้วก็หก หกนะคะ ส่วนศูนย์นะคะก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หกแล้วก็ห้า ห้านะคะ ส่วนแต้มสามนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด ต่อมาสี่แต้มสี่นะคะก็จะมีศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม สอง สอง ห้า เก้า หก แปด แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะ คราวนี้แต้มห้านะคะแต้มห้าก็จะมี ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม หก เก้า เจ็ด แปด ทั้งหมดนี่คือแต้มนะคะแต่จะเด่นที่สองนะคะเพื่อนๆสมมุติว่างวดนี้เด่นห้าสมมุติว่าเด่นห้าสมมุตินะคะเพื่อนๆสมมุติ เราก็จะได้ถ้าถ้าแต้มสองก็จะได้ห้า เจ็ดนะคะถ้าแต้มศูนย์ก็จะได้ห้า ห้า ถ้าแต้มสามนะคะก็จะได้ห้า แปด ถ้าแต้มสี่นะคะก็จะได้ห้า เก้า ถ้าแต้มห้านะคะก็จะได้ห้า ศูนย์ อันนี้พี่กุลสมมุตินะคะ แต่มันก็เด่นห้านะคะงวดนี้นะคะพี่กุลก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต้มเสร็จแล้วนะคะสรุปมาว่าของเรานะคะแต้มเด่นที่สองนะคะลองศูนย์ สาม สี่ ห้านะคะเพื่อนๆพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ